E S T V นะครับ วันนี้ผมมาสนาม Extreme นะครับ ก็วันนี้จะมีรายการ Game of Bike อีกแล้วครับสำหรับน้องข้าวเหนียวกับจีโน่อีกแล้วนะครับ ก็ชิงนี่ครับ
ยัง
ยางนอกโอดิซี่โอดิซี่
จะมาแจกงานปีใหม่ก็ไม่น่าทันน่าจะยางน่าจะตายก่อนเลยเอามาแจกซะเลย
นี่เจ้า นี่ อันนี้สปอนเซอร์น้องใหม่นะครับ ก็เดี๋ยวจะเป็นยังไงก็คอยติดตามดูกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวต้องรีวิวอีกรอบนึงคันนี้
<laughs>
รอเฟรมมาก่อน
รอเฟรมมาก่อน
ไปยิงฉุบใครเริ่มก่อน
จีโน่เปิด
จีโน่เปิด
วันนี้ฮอปขึ้นบล็อกเล็กแล้วก็ออก no foot ครับ
อ่า
bunny hop ขึ้นบล็อกเล็กแล้วก็ออก no foot
วันนี้ฮ อปออกใช่วันนี้
bunny hop ออกด้วย
ว้า
นี่ข้าวเหนียวครับ
Nollie X up ครับ
Nollie X up the true
เดือดเดือด
Nollie X up เราตัดสินโดยการเป็นใช้คำว่า bmx นะครับ เพราะว่าเล่น bmx ด้วยกัน
น้องจีโน่โดนไป
ตอนนี้จีโน่โดนไปหนึ่งนะครับ B นะ
โดนบีไปครับ
จีโน่เปิดครับ เปิดอะไรครับ บอกกล้องด้วย
แลมเล็กเป็นแลมใหญ่ครับ
ฮุลาฮูปแลมเล็กเป็นแลมใหญ่
โอ้
ข้าวเหนียวก็ B ข้าวเหนียวเปิดอะไรครับ
Pick up bar
Pick up bar โหท่าพื้นกับพื้นเลยเว้ย เย็ด pick up bar ปิ้นว่ะ เฮ้ย ครึ่งรอบ ต้องฆ่ากันแล้วครับ จังหวะนี้
ฟีเบิล
Feeble no foot
ว้า
ฟีเบิลออก no foot อะ
ว
Feeble เอา no foot จัดไว้
บล็อกไหนบล็อกไหน
บล็อกไหนบล็อก
อ๋อบล็อกเล็ก
เอาบล็อกเล็กเหรอ
อ่าบล็อกใหญ่
บล็อกใหญ่ด้วย
ใหญ่ยิ่งลำบาก
เฮ้ย อันนี้ครับ เฮ้
ว้าว
ย มันได้ว่ะ
ว้าว ว้าว
อันเหนียวเปิดอะไรครับ
Foot jam tail whip
Foot jam tail whip
ห้ากูเลยนี่
เฮ้ย Holy Holy shit Holy shit จีโน่ได้สิบสองที เพราะว่าเป็นตัวสุดท้าย อ๋อ
เรียบร้อย
แพ้แล้ว
นี่ดูดู
บี เอ็ม bmx
ดี เอ็ม เอ็ก
รู้ว่ามันมันนานเอ้ยมันสั้นจังอะ
อ่ะมันสั้นไปงั้น
อีกสองตัว
ที เอช ดีกว่า ที เอช
เป็น bmx แล้วก็ ที เอช ใช่ไหม
ใช่ใช่มา
โอเค bmx แล้วก็มี ที เอช อีกสองตัวครับนี่โอกาส
มันสั้นไปมันสั้นไป
โอกาสเสริมมาแล้วมา
อ่าจีโน่เปิด
ต่อไปตาจีโน่ครับ
เก้าสิบขึ้นแรมเล็กครับ
เก้าสิบขึ้นแหลมเล็กจัดไป เฮ้ย อ่าข้าวเหนียวเปิดครับ
เมนวลนี่กับ
เมนูเน็กอัพ เฮ้ยไม่ได้ครับไม่ได้เมื่อกี้แบบข้าวเหนียวไม่ติดนะครับจีโน่เปิด
แกงฟลิปกับพื้น
hang flip กับพื้น
ว้า
ว้า ข้าวเหนียวครับ
อ่า
อ้าวอะไรนะ
เฟกกี้สไลด์
fakie slide
สไลเดอร์ เฟกสไลเดอร์
จัดไป
พับเซตก็เล่นได้
โอ้ยขาลง
อืม
ตาจีโน่ครับเปิดอะไรครับ
มานี่ครับ
bunny hop
ขึ้นบล็อกเล็ก
ขึ้นบล็อกเล็ก
แล้วก็ nollie ออก
nollie ออก
ย่า
ขึ้นบล็อกเล็ก bunny hop nollie ออกยังไงวะ
ตรงๆนะ
อ๋อ
ไม่ได้
เอาขาลง
ขาลง
เหลือ ที เอช คนละสองตัวข้าวเหนียวครับเปิดอะไรครับ
ฟูดแพน
foot plant กะอะไร
สแลม
กะแลม เอ้ย
มา
โคตรเท่ rock walk rock walk ร้อยไปสิบ
โอ
เอา
้
ขาลง
นิดเดียวน้อง
ข้าวเหนียวเปิดอะไรครับ
ฟูดแพนบล็อก
foot plant กับบล็อก
ตายได้ไหม
เฮ้ย
อ่า
เฮ้ยสองคนนี้มันยอมกันไม่ได้จริงๆ เปิดท่าเดิม rock walk ร้อยไปสิบ โอ้ ข้าวเหนียวครับเปิด
ฟูดแจมดาวไซด์
foot jam downside โอ้ย
ปลากันจังเลย โอ้ยเนาะ
โอ้ย
นิดเดียวน้อง
ไม่ติด อ่าจีโน่เปิดอะไรครับ
Nollie no foot foot ออก
nollie no foot
ออกบล็อกเล็กอะ
ออกบล็อกเล็ก
เราทำได้ขนาดนี้เลยเหรอครับเนี่ย
โอ
โอ้้
ไม่ได้นะข้าวเหนียว เปิดอะไรครับ
ตัดตัววันพุธ
เอา ตาจีโน่ครับเปิดอะไรครับ
ล็อกวอล์กร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมครับ
ล็อกวอล์กร้อยสิบเหมือนเดิมโอเคจัดไป
เดินรถเร็วนะ
เฮ้ยขาลง
เอาเปิด
ข้าวเหนียวครับเปิดอะไรครับ
แจมนอไซด์
เออ ตาจีโน่ครับเมื่อกี้ข้าวเหนียวเปิดไม่ติด จีโน่เปิดอะไรนะ
feeble บล็อกใหญ่
บล็อกใหญ่
แล้วก็คอมขาหลังขึ้นไปบนบล็อก แล้วก็ nollie ออก
แล้วก็ nollie ออกโอเค จัดไป เฮ้ย combo มา อ้าว
ก็เดี๋ยวรับตัวทีไปอีกตัวเด้อ
ข้าวเหนียวทีครับ โอเคครับข้าวเหนียวเปิดครับ
อ่า feeble ขึ้นทางนี้แล้วก็ fakie ลง
เอา
ตอนนั้นติดน้องชาย
จีโน่ครับ
เอาเป็น feeble
feeble
แล้วก็ hop ขึ้นบล็อก
เอาขึ้นบล็อก
แล้วก็ออก no post
แล้วก็ออก no foot
โอ้โห
เฮ้ย
อย่างนี้ท่าสุดละ
โอ้ย
อย่าประมาทน้อง
เรียบร้อย ข้าวเหนียวเปิดอะไรครับ
อี ที
อีที
โอ้โห
ว้าตาจีโน่ครับเปิดอะไร
เปิดเหมือนเดิมนะครับ
เปิดเหมือนเดิมอะไรอะ
feeble
feeble
ออก no
ขึ้นบล็อกแล้วก็ออก no foot จัดไป เฮ้ย feeble
โอ้
เอ้ย
ได้หนึ่งรอบน้องได้หนึ่งรอบ
อีกทีหนึ่ง
feeble ก็เท่าไหร่ขึ้นบล็อกไม่เครียด
อ้าว นี่ถามเจ้าของรางวัลก่อน ผู้ให้
ก็ไม่ต้องเสียใจน้อง
ไม่เสียใจ
อ่ะ อันนี้ผู้ชนะโอเค
ได้ยาง ยางไป โอเค
อ่ะ
ครับ
โอเค น้อง เอาไปกินขนม
อ่ะ
ตากล้องตากล้อง
ตากล้องด้วย
อ่ะตากล้อง
ยี่สิบบาทยี่สิบบาท
<laughs> นี่
<laughs> ตากล้อง
โอเคครับก็เป็นอันจบเป็นที่เรียบร้อย
ก็
อันนี้ก็ที่จริงข้าวเหนียวก็ต้องเป็นผู้ชนะนะครับ ถ้าเกิดเป็น bmx
ใช่ แต่ว่า
แต่ กลัวคลิปมันสั้น ก็เลยต่อกันไปอีกสองตัว นี่ครับ ก็จบไปแล้วนะครับ Game of Bike สำหรับ น้องๆในกลุ่ม เอ็น เอส เอ็น นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปผมก็อย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์ให้ E S T V เยอะๆด้วยนะครับ ฝากช่องอีกรอบนะครับ
ดี ที ครับ
ดีอี
บี เอ็ม เอ็กซ์
ที นะครับ bmx ด้วย เป็นช่องของน้องใหม่เขา ทำขึ้นมาเพื่อเพื่อกลุ่มส่วนรวมนะครับ ก็เป็นติดตามกันได้ครับ โอเคครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ